ปักเข็ม จักรเย็บจูกิมือสองญี่ปุ่นแท้นะคะ เสียงนิ่มเครื่องแน่นสภาพสวย พร้อมใช้งานนะคะ เย็บได้ทุกผ้าเลย ผ้ายืดผ้าบางผ้าหนานะคะ ผ้ายีน เย็บได้หมดเลยนะคะ เย็บหนาก็เปลี่ยนเข็มเบอร์ใหญ่หน่อยนะคะ